กราบสวัสดีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ช่องยุทธบารมีพระเครื่องนะครับหนึ่งหกแปดทุกท่านนะครับวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับพี่ๆนะก็มี วัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยครับหนึ่งชุดวันนี้นะครับพี่ๆนะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เหรียญนะครับเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะครับ อ่ารุ่นเหนือดวงครับพี่ๆของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับพี่ๆอันนี้เป็นเม็ดแตงนะครับนะเป็นเม็ดแตงมันเหรียญเหรียญจะเล็กหน่อยนะครับพี่ๆนะ เออเหรียญพระพิฆเนศนะครับนะเริ่มกันเลยนะครับพี่ๆนะผมจะเทียบให้ดูนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับนะจะเหรียญจะเป็นเล็กเล็กกว่าทรงเหรียญหน่อยนะครับมาครึ่งหนึ่งอะครับพี่นะผู้หญิงห้อยได้นะครับเด็กห้อยดีครับพี่ๆพระพิฆเนศครับหลวงปู่มหาศิลา เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกครับรุ่นนี้ปลุกเสกสี่วาระครับมีรันเลข นะครับ นี่ทุกองค์นะครับพี่ๆมีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเมตตาปิดไปอยู่ สี่ห้าองค์แล้วนะครับนะวันนี้ผมก็เลย นำมาแบ่งปันพี่ๆครับพี่ๆวันนี้ พระพุทธคุณนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณแรงเหลือเกินนะครับพระพิฆเนศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะต้องบอกว่าหลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระครับพี่ๆนะสี่วาระเลยนะครับนะเกจิก็เยอะแยะนะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับ หลวงพ่อชำนาญนะครับนะนะครับ อาทินะครับหลวงปู่เวิร์นอย่างนี้นะครับพี่ๆนะปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับต้นต้นปีนะครับพี่ๆนะ พระพิฆเนศนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับนะต้องบอกว่า ต้องบอกว่านะครับอันนี้อันนี้อันนี้มีเขียนบอกนะครับว่าหลวงปู่มหาศิลาเมตตาฉันจิตปลุกเสกนะครับปีหกแปดนะ พระพิฆเนศรุ่นนี้ครับพี่ๆนะพระพิฆเนศรุ่นนี้ต้องบอกว่า หลวงปู่ท่านเมตตาเขียนยันด้านหลังครับนะ นี่ยันด้านหลังนะครับ เป็นเม็ดแตงครับพี่ๆนะเม็ดแตงนะ เล็กนะครับเล็กเป็นเม็ดแตงนะครับเป็นเม็ดแตง ใครที่ไม่ชอบห้อยเหรียญใหญ่ๆครับนี่นำพระพิฆเนศของหลวงปู่ไปห้อยได้นะครับนะ เม็ดแตงเล็กๆนะครับเด็ก ห้อยได้นะครับ ผู้หญิงห้อยดีนะครับนี่เลี่ยมสวยนะครับนี่ขนาดเหรียญ อันนี้ขนาด เม็ดแตงนะครับประมาณเล็กๆเท่าเม็ดแตงนะครับ ขนาดสักเหรียญห้าสิบตังค์เราเนี่ยนะครับพี่ๆนะประมาณนะครับประมาณ อ่ะนะครับพระพิฆเนศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ หลวงปู่ท่าน บอกว่าท่าน ปลุกเสกนะครับ ครอบคลุมนะครับนะเด่นนะครับเรื่องความสำเร็จขจัดอุปสรรคปัญหาและความอุดมสมบูรณ์ครับ ประทานพรครอบคลุมทั้งด้านการงานการเงินการศึกษาความรักสุขภาพ นี่ความรักแล้วก็สุขภาพได้หมดนะครับช่วยเรื่อง ธุรกิจรุ่งเรืองค้าขายดีมีความก้าวหน้าในที่การงานครับพี่ๆมาพิฆเนศหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ เป็นเทพนะครับหลวงปู่บอกเป็นเทพที่ต้องบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับขอได้ทั้งการงานการเงินปัญญาการศึกษาความรักและครอบครัวนะครับและได้หลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับต้องบอกว่า สุดยอดนะครับพี่ๆนะสุดยอดมีต่อโค้ดละเลขนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมา ไล่ให้ดูนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างขอผมขอแกะให้ดูตัวอย่างแค่องค์เดียวนะพี่ๆเพราะว่า อื่นๆผมอยู่ในซีนหมดนะครับรุ่นนี้นะครับนะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับลงยาแดง คุยพื้นยาแดงนะครับพี่ๆนะแล้วก็ เพ้นองค์พระพิฆเนศนะครับนะเนื้อฝาบาทละเลขนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับละเลขครับสามห้าสี่ครับพี่พี่พี่เผื่อพี่พี่ชอบเลขไหนนะครับนะดูพระแท้นะครับ นี่ครับเนี่ยดูเส้นเสี้ยนนะครับพี่พี่นี่ยันนะครับ นะหัวใจนะครับนี่ ของความสำเร็จนะครับนี่หลวงปู่ท่านเมตตาปลุกเสกนะครับ ด้านหน้านะครับลงยาแดงสวยงามครับรุ่นนี้ นี่ใต้พิฆเนศเขียนว่าเหนือดวงครับเหนือดวงเหนือทุกสิ่งเหนือทุกอย่างครับนะ ขอได้นะครับสำเร็จทุกประการพระพิฆเนศเพ้นองค์พระพิฆเนศสวยครับดวงตานะครับ นี่ครับเป็นสีมงคลทั้งนั้นเลยนะครับที่หลวงปู่ท่านออกแบบนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับพี่ๆนะ นะครับนี่ ปางเสวยสุขครับนี่ อ่านะครับสวยงามครับพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับเดี๋ยวบอกราคาเดียวนะครับนะองค์นี้องค์แรกนะครับพี่ๆ นี่ครับองค์แรกเลขสาม ห้าสี่นะครับพี่ๆนะ ผมแกะให้ดูองค์เดียวครับองค์อื่นๆผมขออยู่ในซีนเดิมนะครับพี่ๆนะ <coughs> สวยเหมือนกันทุกองค์ครับนี่ นี่นะครับองค์ที่สองครับพี่ๆครับผมจะดูเลขให้นะครับนะไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับนะซีนเดิมๆครับ อยู่ในซีนนะครับไม่ให้โดนลมนะครับรอเจ้าของตัวจริงนะครับ องค์ที่สองเลขห้าศูนย์สามครับพี่ๆนี่ นะครับห้าศูนย์สามนะครับ อ่านะครับมีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเมตตาปิดไปแล้วอยู่ประมาณ สามสี่ เลขนะครับพี่ๆนะพี่ๆทักเข้ามาถามได้เลยนะครับนี่ ว่าเหลือเลขอะไรบ้างนะครับนี่ องค์ที่สี่ครับพี่ๆนะ พุทธคุณผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าหลวงปู่ท่านใส่ไว้ให้เต็มนะครับ นี่ครับราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านองค์นี้แปดหกหกครับพี่ๆเลขสวยอยู่นะครับ แปดหกหกนะครับองค์ที่สามเลขแปดหกหก องค์ที่สี่ครับพี่ๆ นี่ครับสวยทุกเหรียญนะครับผมให้ดูเลขอย่างเดียวนะครับเรื่องพระความสวยผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดครับ หกหกห้าครับพี่หกหกห้าครับ สวยทุกองค์ครับอยู่ในซีนเดิมไม่มีแกะนะครับ ต่อไปครับองค์ที่ห้านะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ สี่แปดแปดครับโอ้โหเลขเบิ้ลเลขแปดเป็นเลขมงคลนะครับพี่นะ เลขแปดเป็นเลขมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องค้าขายโดยตรงอย่างแน่นอนแล้วครับและก็ได้ หลวงปู่มหาศิลาท่านปลุกเสกด้วยนะครับจัดเต็มนะครับขอได้ทุกเรื่องเลยนะครับนะ <coughs> องค์ที่หกครับพี่พี่ นี่นะครับองค์ที่หก เหนือดวงเหนือทุกอย่างนะครับหน้า อ่ะเจ็ดสิบเจ็ดครับเลขเบิ้ล อ่า รายการต่อไปครับนะองค์ที่ เจ็ดนะครับ นี่ครับแปดสองหกครับนะ โซนไหนตรงกับวันเกิดโซนไหนเลขมงคลของพี่ๆนะครับนะพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะครับหลวงปู่ท่านปลุกเสกไว้ดีแล้วนะครับและก็ได้เลขที่เป็นมงคลที่ เป็นมงคลสำหรับดวงของพี่ๆนะครับวันประจำวันเกิดหรืออะไรนี่ จองได้นะครับพี่ๆนะองค์ที่แปดครับ ห้าหนึ่งสองครับผลรวมแปด อ่าอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆนะ องค์ที่เก้าครับพี่ๆ นี่ครับในซีนนะครับไม่โดนมือนะครับผมแกะชมแค่องค์เดียวนะครับอันนี้ดูเลขให้นะครับ เก้าสี่ห้าครับพี่ๆองค์นี้นะครับ องค์สุดท้ายครับมีสิบองค์นะครับ นี่ครับ สวยทุกองค์ครับ องค์สุดท้ายนะครับรันเลข แปดเก้าสองครับ อ่าพี่ๆชอบเลขไหนก็ แอดไลน์แล้วก็แจ้งผมมาได้เลยนะครับถ้ายังอยู่ก็นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งนะครับพี่ๆเนี่ยนั่งบัวสวยงามครับเหนือดวงครับพี่ๆวันนี้พาราผมเปิดราคาเดียวพี่ๆเลขไหนก็เปิดราคาเดียวครับปกติที่อื่นถ้าเลขสวยนี่ ต้องคนละราคานะครับพี่ๆนะผมเปิดราคาแบ่งปันราคาเดียวครับพี่ๆนะพระพิฆเนศรุ่นเหนือดวงครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับอันนี้เป็น เม็ดแตงนะครับเล็กๆนะเม็ดแตงสำหรับ ห้อยได้นะครับเหรียญเล็กๆนะครับนะ เอาพาราสี่ร้อยบาทรวมส่งให้นะครับพี่ๆทุกเลขทุกองค์นะครับนะพี่ๆได้เม็ดแตงลงยานะครับพื้นแดง ได้เลขมงคลแถมได้เพ้นองค์ พระพิฆเนศนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระด้วยนะครับต้องบอกว่าราคาสุดคุ้มครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเลือกเลขได้นะครับนะใครสนใจนะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะ อ่านะครับพี่ๆเลขผมได้ไล่ดูให้หมดแล้วนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ อ่าจะส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะครับพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ นะครับโทรมานะครับอาจจะเร็วกว่านะครับพี่ๆนะ อ่าวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับก็กราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ